สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตร เด่นบน ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ฟังคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็มาชมวิธีการทำสูตร เด่นบนเป็นสูตรระยะยาวนะคะ ประจำงวดนี้เลยที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 นี้นะคะ จะมีวิธีการ ทำแบบไหนนะคะ ก็เราก็มาดูที่สูตรกันก่อน ในสูตรนะคะก็จะใช้หลักแสน บวกกัน2ครั้ง บวก10บน บวกหน่วยล่าง บวก10ครั้งที่1แล้วก็บวกกับหน่วยครั้งที่1 10ครั้งที่3 10ครั้งที่3 10ครั้งที่3และ10ครั้งที่3นี้10ครั้งที่3นี้บวกกัน4ครั้งก็คือ10บวกกัน4ตัวหรือเอาคูณที่4ก็ได้นะคะ เอาทำตามแบบนี้นะคะ ที่อาจารย์กำหนดไว้นะคะกำหนดตัวสูตรไว้ ได้เท่าไหร่ก็มีค่าเท่ากับ x นะคะ แล้วก็บวก1แล้วก็บวก3นะคะตามนี้นะคะ ทีนี้ ตั้งแต่งวดที่ออก661นี้นะคะออก661นี้ก็มาออกตั้งแต่งวดวันที่16พฤศจิกายน63มาเลยนะคะ ทั้งปีเลยนะคะ ไม่หลุดเลยนะคะ63แล้วก็ ของ เดือนพฤศจิกานี้ก็คือไปปลายปีนะคะพฤศจิกาก็จะมี16แล้วก็ธันวาอีก2งวดนะคะ แล้วก็มา มกรานะคะ ก็ของเดือนปี64นะคะ ทั้งปีเลยนะคะ ก็คือปี63ไปปลายปีถึง64นะคะ แล้วก็มาต้นปีของปี65นี้นะคะ เมื่องวดที่แล้วก็ยังเข้าอยู่นะคะ มาดูตั้งแต่ เดี๋ยวอาจารย์จะเบิ้ลขึ้นมานิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะตัวเล็กเกินไปนะตามนี้เลยนะ ดูสูตรเสร็จแล้วก็มาดูวิธีตัวเลขที่เข้านะคะ ตัวเลขที่เข้ามา ก็มาได้ทั้ง110แล้วก็หน่วยนะคะ สูตรนี้มาได้เนี่ย100นะคะ อย่าง628นี่ เดี๋ยวอาจารย์จะสไลด์ให้ชมอย่างช้าๆไปนะคะ มีให้ชมแค่สูตรนี้สูตรเดียวเท่านั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ไล่เรียงมาเลยนะคะ ก็จะ มาได้1ตัวนะคะ2ตัวนะ2ตัวก็มาหลายงวดอยู่นะคะไอ้ที่มีจุดสีแดงๆด้านหลังนี่คือมาถึง2ตัวนะคะก็มีหลายหลายงวดอยู่นะคะก็มาตัวเดียวก็มีนะคะ2ตัว อย่างนี้ก็คือมา2ตัว7นะคะมาตัวหน้าตัวท้าย2ก็มาตัวหน้าตัวท้ายอย่างเงี้ย ส่วน7ตัวนี้ก็อยู่หลัก10นะคะ อันนี้ก็9หลักร้อย2หลักหน่วยนะคะ9 7 2 8 6 1 1 5 1 7อย่างนี้ค่ะ725นะคะ ค่อยๆดูไปนะคะ2 6 1 7 5 0 4 7 5 9 3 5ก็มา171นะเข้ามาที่หลักร้อยกับหลักหน่วย372ก็หลักหน่วยนะคะ อันนี้903ตัวเด่นหวยออก037นะคะก็03แล้วก็7นะ งวดที่ออก761ก็มาที่1หลักหน่วยนะคะ258ก็มาที่2กับ5เป็นหลักร้อยกับหลัก10แบบนี้นะคะ ตัวสูตรก็ค่อนข้างยาวหน่อยนะคะแต่ว่าเราก็ค่อยๆแกะออกมานะคะได้ตามนี้นะ ต่อมาก็มาดู26แล้วใช่ไหมคะก็มาดูงวดที่27นะคะงวดที่27ตรงนี้เลย ตัวเด่น3 4 7หวยออก2 3 5 2 3 5ก็มาที่เลข3หลัก10 2 3 6นะคะเป็นตัวเด่นหวยออก0 6 8ก็มาที่6นะคะหลัก10ต่อมางวดที่แล้วนะคะตัวเด่น4 5 8เลย4 5 8หวยก็ออก1 5 9นะคะ1 5 9จากสูตรนะคะที่ทำมา30งวดแล้วนะคะงวดที่เอาดูที่29งวดนะคะทั้งหมดจะ3ตัวจะไม่มาพร้อมกันเลยนะคะ3ตัวจะมาแค่1ถึง2ตัวนะคะ1ถึง2ตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นงวดนี้นะคะใน5 6 7ก็มาได้ถึง2ตัวนะคะจะเป็นตัวไหนคะอย่างถ้าชอบ9อาจจะเป็น96นะคะหรือ95อะไรอย่างนี้นะคะ95 96หรือ65 56หรือว่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งเพียงตัวเดียว หรืออาจจะหลุดก็ได้นะคะอาจจะหลุดไปนะ ดูก่อนนะคะมีทั้งหมด ตอนนี้อยู่ที่29งวดติดแล้วงวดนี้จะเป็นงวดที่30เดี๋ยวมาดูซิคะว่าอาจารย์แกะสูตรออกมานี้ทำมาผิดหรือเปล่านะคะลองดู มาดูตรงงวดที่29ก่อนนะคะอันนี้เอาออกก่อนนะคะมาดู งวดที่29นะคะเอาดูแค่2งวดพอนะคะ29กับ30 จะมองเห็นนะคะเอาประมาณนี้เลยนะ จะมี หลักแสนนะคะหลักแสนสองครั้ง หลักแสนสองครั้งดูงวดที่ออก068นะคะที่เราจะมาทำให้มันออกที่159นะคะหลักแสนนะคะดูที่เลข8นะคะสองครั้ง แสนสองครั้ง ต่อมาก็10บน ตรง068ก็เลข6นะคะ แล้วก็หน่วยล่างหวยออก36ก็คือเลข6นะคะ36ก็คือเลข6แล้วก็เป็น10ครั้งที่1 10ครั้งที่1 591นะคะ10ครั้งที่1ก็เลข9นะคะแล้วก็หน่วยครั้งที่1ด้วยก็เลข1นะคะเอา9กับ1มาวางเลย9กับ1นะคะ10ครั้งที่1หน่วยครั้งที่1ต่อไปทีนี้ก็ เป็น10ครั้งที่3นะคะมาทั้งหมดเอา4ตัวเลยนะคะก็เป็นเลข4ตรงนี้ มาวางตัวที่1ที่2ที่3แล้วก็ที่4 4ตัวแล้วนะคะ ลองบวกดูนะคะ8 2 16 6 6มีทั้งหมด3ตัว6 3ก็เป็น18 8กับ9ก็เป็น17 7บวก1เป็น8 8บวก4เป็น12 2บวก4เป็น6 6บวก กับ4ก็เป็น10 10แล้วก็หมดไปนะคะนี่ก็เหลือเลข4นะคะยกมาตั้งตรงนี้เลยนะคะ4 4บวก1เป็น5 5บวก3เป็น8นะคะก็หวยออกไปที่158นะคะ158ที่อาจารย์ทำไว้ให้ตรงนี้นะคะก็คือ ตรง458หวยออก159นี่ค่ะเข้ามาที่เลข5นะคะตรงนี้นะโอเคนะต่อมาเราก็มาดู งวดที่เราจะใช้จริงนะคะเป็นงวดที่30นะคะ30แล้วก็ลองมา ดูที่หลักแสนเลขเดียวกันเลยนะคะเลข8นะ2ตัว นะคะเลข8เหมือนกันเลยนะหลักหมื่นก็8แต่อันนี้มัน หมื่น แสนแปดหมื่นหนึ่งนะคะอันนี้เราเอาแต่แสนก่อนนะคะเอาแสนเลข8มา2ครั้งต่อมาก็10บนนะคะหวยออก159ใช่ไหมคะ159ก็เอาเลข5มาวาง แล้วก็10บนแล้วก็หน่วยล่างนะคะหน่วยล่างหวยออก92ก็เอา2มาวางนะคะหน่วยล่าง92 2มาต่อมาก็เป็น10ครั้งที่1 10ครั้งที่1 731นะคะ731ก็เลข3นะคะแล้วก็หน่วยครั้งที่1เลข1เอา3กับ1นะคะ2ตัวนี้มาวางต่อกันเลย3กับ1ต่อไปก็จะเป็น529ตัวนี้นะคะเอาหลัก10นะคะเลข2มาวางทั้งหมด4ตัวเลย1 2 3แล้วก็4ครบแล้วนะลองบวกดู8 2 16 6กับ5ก็เป็น11 1บวก2เป็น3 3บวก3เป็น6บวก1เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก2เป็น11 1บวก2เป็น3 3บวก2ได้5นะคะตัวแรกได้5 5บวก1เป็น6แล้วก็6บวก3ได้9นะคะจะได้569 569 ก็อาจารย์ก็มาวางไว้ตรงนี้นะคะ5 6 9ทำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะถ้าเกิดมาเราก็จะมาทำต่อในงวดที่31กันด้วยกันนะคะ เราดู5 6 9ตรงนี้นะคะ5 6 9ตรงนี้เราก็จะรอผลนะคะวันที่1กุมภาพันธ์65นะคะ หลักร้อยนะคะหลักร้อยที่เราทำกันไปนะคะเดี๋ยว มีเวลาลองคุยดูสักหน่อยนะคะหลักร้อยบนนะคะ ร้อยบน ได้เลขอะไรคะ ในร้อยบนเลยนะคะแล้วก็เป็น10บนนะคะ10บนได้เลขอะไรแล้วก็มีหน่วยบน เลขอะไรนะ ร้อยบน อาจารย์จะพอจำได้นะคะนะก็จะเป็นเลขเด่นนะคะร้อยบนเราก็จะเด่นที่ เอาแต่พอตัวเด่นนะคะ เด่นที่1นะคะกับ0มี2ตัวนี้นะที่เด่น ต่อมา10บน10บนเราจะเด่นที่ ตัวไหนคะ จะมีอยู่หลายตัวอยู่นะคะ10บน แล้วแต่ละสูตรนะคะที่สรุปมาได้ก็จะมี 7นะคะมี7กับ9 7กับ9นะคะ มี7กับ9ที่เป็นเด่นนะคะก็มี9ตัวดิ่งแล้วก็มี9อีกตัวหนึ่งนะคะแล้วมี7ตัวเด่นที่สุดก็คือจะเป็นเลข9นะคะเลข9ตัวเด่นจะมี2ตัวที่ตอนนั้นได้เด่น2กับ5ใช่ไหมคะเด่น2กับ5ก็เป็นเด่น7กับ9และอีกสูตรหนึ่งที่เป็นหลัก10บนโดยตรงก็เด่นที่9ตัวเดียวเลยนะคะและอีกสูตรหนึ่งนะคะก็เป็นอะไรคะ7กับ6ใช่ไหมคะ7กับ6ก็จะชนกันนะคะอาจารย์ก็จะชอบที่2ตัวนี้เลยนะคะขอเป็น2ตัวนี้ทั้ง7ทั้ง9เลยนะคะ2ตัวนี้แหละนะคะ ไม่7ก็9ไม่9ก็7เนี่ยนะคะแล้วก็มีหลักหน่วยบนก็จะเด่นที่ เลข6นะคะเลข6อาจารย์ จะชอบใน5 6 7นะคะ5 6 7นะคะ5 6 7ถ้าเราเอา9นะคะเราก็จะจับเป็น95 96 97นะคะแต่เด่นหน่วยบนเราจะได้แค่ตัวเดียวเองนะคะคือเลข6เลยนะคะเลข6นะ ถ้า6ไม่มาก็อาจจะเป็น5กับ7นะคะถ้าเราเอา9นะคะเป็นหลัก10แต่ถ้าเราเอา7เป็นหลัก10ก็เป็น7 6แบบนี้ก็ได้นะคะหรือจะเป็น7 5ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนที่ชอบนะคะแล้วเรามาดูตรงนี้นะคะมี5 6 9นี่ ก็มาได้1ตัวถึง2ตัวเราต้องคำนึงถึงนะคะว่าแต่ละสูตรที่อาจารย์วางไว้ให้นี่ไม่ใช่ว่ามันจะมานะคะบางทีมันก็อาจจะหลุดได้เพราะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะมีเข้าหรือมีหลุดเราชอบแบบไหนก็ลองจับดูนะคะ ถ้าเป็นตัวที่อาจารย์จะชอบก็จะชอบตัวนี้นะคะ0นะคะเด่นเสมอกันนะคะ1กับ0เนี่ย แล้วก็7กับ9นี่ก็ ชอบทั้ง2ตัวเลยค่ะนะ2ตัวส่วน6นี้ถ้าเกิดไม่มาก็น่าจะเป็น อาจจะเป็น5 6 7นะคะกันไว้นะคะ5กับ7แบบนี้นะคะ ตัวเล็กๆหน่อยนะคะอันนี้ตัวเล็กๆแค่เป็นกันเฉยๆนะคะจะเป็น0นะคะ096 095 097อะไรลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ จับเอาที่ท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกชอบเลยนะคะลองดูนะหรือใครจะไปจับในสูตรอื่นๆนะคะก็มีหลากหลายสูตรเลยที่อาจารย์ลงให้ชมไปนะอาจารย์ไม่ได้มาให้คำนึงถึงตรงนี้นะคะคำนึงถึงสูตรนี้ก่อนสูตรเด่นนี่ค่ะ ตัวเด่นของ งวดที่30นี้คือ5 6 9นะคะชอบแบบไหนจับยังไงก็น่าจะมี5 6หรือ9ติดอยู่บ้างนะคะ จะได้มีโอกาสลุ้นกันนะคะในงวดนี้นะ ส่วน สูตรแต้มนะคะจะเป็นแต้ม110หน่วยบนนะคะอาจารย์ยังไม่ได้ลงให้ชมเลยนะคะอาจจะลงให้ในงวดต่อๆไปนะคะ อย่าลืมแล้วกันนะคะยังไงก็ยัง ใน5 6 9นี้ก็ยังมีเลขไหลติดมาอยู่2ตัวนะคะก็คือ5 6 7นะคะ5 6 7ที่อาจารย์จะชอบไปตรงนี้นะคะถ้า6ไม่มาอาจจะเป็น5กับ7นะคะ ดูดีๆก็แล้วกันนะจับให้อยู่เลยนะคะ อาจารย์ก็ลองทำสูตรไปเรื่อยๆเดี๋ยวเห็นตัวไหนที่มันสวยๆงามๆก็จะเอามาให้ชมกันนะคะ ใครชอบก็ดูนะคะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องชมนะคะก็กดออกไปก็เท่านั้นเองนะ นะคะมันไม่มีอะไรนะคะเรื่องโชคชะตาราศีอะไรต่างๆนะคะโชคของเรา ไปได้ไปแขวนติดกับโชคของคนอื่นนะคะโชคใครโชคมันนะ ชมกันแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอาจารย์ก็เตือนไปให้แล้วนะคะใน สูตรต่างๆที่อาจารย์วางให้ชมทุกคลิปเลยนะคะเราก็ต้องมีคำเตือนกันนะ สำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์ก็ฝากนะคะเป็นเด่นเลยนะคะเด่นดูตรงนี้เลย เป็นเด่นนะคะมาระยะยาวนะคะดู ทั้งหมดนะคะ30งวดก็ยังเดินดีอยู่นะคะ ใครชอบก็ชมนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไร นะคะ เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าไม่ทราบว่าจะเป็นสูตรอะไรนะคะ สูตรอะไรก็ อาจจะเป็นแต้มก็ได้นะคะแต้ม110หน่วยนะคะแบบนี้นะ แล้วก็ไปอาจจะเป็นคู่ล่างบ้างอะไรเงี้ยสลับกันไปกันมานะคะก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ มีแต่สูตรหวยมีแต่เลขนะคะเลขเด่นต่างๆสูตรดีๆนะคะเอามาฝากนะคะท่านผู้ชมกับสมาชิกนะคะ FC ของอาจารย์นะ มีใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาข้างหลังนะคะโปรดคอมเมนต์อย่างสุภาพนะคะ ถ้าคนไหนคอมเมนต์ไม่สุภาพอาจารย์ก็บล็อกออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องการบุคคลเหล่านั้นนะคะ มันบั่นทอนกำลังใจของคนทำนะคะไม่ใช่กว่าจะทำออกมาได้แต่ละสูตรไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคุณลองไปทำเองดูเลยสักสูตรหนึ่งลองคิดทำเองเลยนะคะไม่ต้องมาดูสูตรของคนอื่นเขาลองดูสิคะว่าจะทำได้ไหมนะคะอาจารย์ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ